สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ หลอกกินคู่แข่งไม่แบ่งแต้มนะครับ สาวป.ตรีนะครับ มีเหลี่ยมเยอะนะครับ วันนี้สู้กับ หมากฮอตขั้นเทพนะครับ วันนี้สามารถหลอกกินหมากฮอตขั้นเทพได้ก็ ถือว่ามีชั้นเชิงดีนะครับ มีกระดานไหนครับพอ รอดูกันแล้วกันว่ากระดานไหนที่หลอกกินได้นะครับ ชมไปก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่แวะเข้ามาชมครับ ไปแล้วครับ ไปเรื่อยๆครับ แน่เข้ามาแบบนี้ก็ มีโอกาสถูกกินฟรีสำหรับหมากฮอตขั้นเทพนะครับ เข้ามาอย่างนี้ถูกกินฟรีก็จะเริ่มเสียเปรียบนะครับ นะครับ เปิดกินฟรี ก็คงจะให้กินอย่าง โดยดี นะครับ กินแล้วครับ เข้ามาก็ เปิดให้กินแลกกิน ยังไงมา หมากได้เปรียบกว่า ก็มีภาษีดีกว่านะครับ ถึงรูปทรงไม่สวย แต่ว่าด้วยหมากที่ได้เปรียบอยู่นะตอนนี้ ทำให้สาวป.ตรีก็เล่นได้สบายๆครับ แต่ว่าสาวป.ตรีโอกาสจะได้เข้าฮอตก็มีสูงเหมือนกัน นี่ครับ นี่ครับ จะมี ตอนไหนนะครับที่ว่าหลอก หมากฮอตขั้นเทพได้ นี่ครับ เข้าสกัด อย่างน้อยก็ชะลอการเข้าฮอตตัวที่2ของหมากฮอตขั้นเทพ ลบ นี่นะครับ ลบไว้ก่อนนะครับ เข้ามุมไว้ก่อน คราวนี้นะฮะจะกระบวนการหลอกหมากฮอตขั้นเทพ ลองไป เดินไปที่กระดานที่18ตาที่18ลองเดิน จะ หลอกให้ ขั้นเทพเข้าฮอต ไปไหมครับ ไปตาที่18นะฮะขั้นเทพ เข้าฮอตหลบคนเข้าฮอตไหม เข้านะครับนั่นนะครับกระบวนการถูกหลอกครับก็แลก ให้ฮอตกิน กินฮอตแล้วฮอตตัวที่สองก็กินกินฮอต แล้วออกมาก็ไปไหนไม่ได้นะครับเดี๋ยวก็โดนกินนะสุดท้ายยอมสยบนะครับนี่คือการหลอกกินหมากฮอสขั้นเทพนะครับ สาวป.ตรีขึ้นนำ 1-0 ครับ มาสู่กระดานที่2เป็นโปรแกรมใหม่นะครับรูปร่างหน้าตาของหมากฮอตก็เปลี่ยนสีไป นี่ครับ ให้มีสีสันหน่อย นะครับ ก็เป็นหมากฮอต ระดับปานกลางนะครับไม่ได้เอา เกมที่แข็งขันอะไรมากนักนะครับ ทำให้แฟนคลับมหาเก้าเล่นได้สู้ได้นะครับ หนักเกินไปก็สู้ไม่ไหว พอสู้ไม่ได้ก็ไม่ได้ออกคลิป นะครับก็เอา เกมที่ พอสู้ได้นะครับ ไม่ถึงกับหนักมากนะครับ กินครับ เข้ากิน ครับกระบวนการเริ่มดีขึ้นแล้วนะครับขั้นตอนเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆ หรือว่ารูปเกมนะครับ ต่างคนต่างกิน แต่ว่า สาวป.ตรีกินแล้วได้เปรียบ คิดนานเหมือนกันนะครับขั้นเทพ คิดนานจนได้เตือนนะครับถูกคณะกรรมการเตือนมีเครื่องหมาย มีสัญญาณเตือนนะครับไปแล้วครับ เนี่ยครับ สาวป.ตรีก็จะเข้าฮอต นะครับ เข้าฮอตแล้วก็กระบวนการ <coughs> ครับ ขั้นเทพจะเข้า แลกกินฮอตไหม แลกกินไม่ใช่แลกกินเพื่อเข้าฮอต แลกนะครับ ให้กินฟรีว่าอะไรครับแต่แล้วแลกเข้าฮอตแต่เข้าไปแล้วได้อะไรล่ะครับดูเลยครับเข้าไปแล้ว โดน ดอกกินสองนะครับ ฮอตตายแล้วก็ ไม่มีที่ไป เรียบร้อยแล้วนะครับ สาวป.ตรีก็กำลังจะขึ้นนำ 2-0 ครับขึ้นนำแล้วครับสาวป.ตรีขึ้นนำ 2-0 ครับ มาชมกระดานต่อไปนะครับ กระดานที่3กระดานสุดท้าย มาดูกระดานนี้นะครับกระดานนี้หมากฮอสขั้นเทพ จะทำอะไรนะถูกกรรมการเตือน4ครั้ง ผลการเป็นยังไงครับ กระดานสุดท้ายกระดานนี้นะครับ โอ้โหนี่เดินมานี่ก็ โดนกินนะครับ โอ้ยังไม่กินนะครับ ยังประนีประสายอยู่แต่ว่า ต่อไปคงต้องกินแน่นอนนะครับ น่านะครับเรียบร้อยแล้วครับโยนให้กิน โยนให้กินกิน1 2 3นะครับเรียบร้อยเลยแบบนี้นะครับ ทำให้ ขั้นเทพหยุดชะงักเลย เดินไปก็พ่ายแพ้ ไม่เดินดีกว่านะครับ อยู่เฉยๆถูกเตือนครั้งที่1แล้วนะครับ เตือนครั้งที่1แล้วยังไม่เดินต่ออีก นะครับ ยังไม่เดินยังอยู่เฉย แล้วก็ถูกเตือนครั้งที่2ครับ โอ้โห ยังไงนะครับ ยังรอให้กรรมการถูกเตือนถ้าเตือนถึง4ครั้งนี้จะปรับแพ้ไปเลยนะครับหรือว่ายอมแพ้ไปเลยหมดเวลาไป เตือนครั้งที่3ไม่ขยับอีก ขั้นเทพก็ทำแบบนี้แหละครับหลายครั้งหลายครา เดินไปก็ไม่มีอนาคตอยู่เฉยๆดีกว่านะ ถูกเตือนครั้งที่4นะครับปรับแพ้นะครับ สาวป.ตรีชนะขาดลอย 3-0 ครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ